วันนี้วันอะไรรู้ไหมครับ
วันเกิด
เฮ้ย วันเกิดใครอะ
มาหมา
เอาดี
วันเกิด
ๆ วันนี้ครบรอบวันเกิดน้องภูใช่ไหมครับ
ภู ใช่
อายุเท่าไหร่ ฮะ
หก
อายุเท่าไหร่ครับ
หก
6 วัน
หก
6 วัน
ไม่
6อะไรครับ
หก
6 ปี
ไม่ใช่
อ่ะมามาสอนให้นะ วัน
อายุหก
6 ขวบ
หกขวบ
6ภู
หกขวบ
ครับ 6 ขวบอะกับ6 ปีอะเหมือนกันนะ
หกขวบ
เข้าใจไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เออเขาเรียกแบบนี้แหละ เขาเรียกว่า6 ปี เข้าใจไหมครับ
ทำไม
อืม ภูครับ แล้ววันนี้ทำกิจกรรมอะไรมาบ้างบอกมาม่าหน่อย
เย็บทุกวันไปที่นั่นแล้วก็เย็บทุกวัน
ไม่ได้ยินพูดชัด
กิจกรรม แบบนี้
ๆ ที่โรงเรียนมีกิจกรรมทำอะไรบ้างนะ
อันนี้ สมมติว่าอันนี้คือลูกบอลแล้วได้รับมาจากเพื่อนแล้วก็เอาไป แล้วพอเพื่อนไปถึงตรงไม่มีเพื่อนแล้วก็เขาเอามากลับไปให้เหมือนเดิม
วันนี้เหรอ อ๋อที่โรงเรียน
แล้ว ใช่แล้วใครถึงก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ
อ่ะนอนลง โอเคอ่ะนอนลง ไม่ แล้วพอภูกินข้าวเที่ยงเสร็จอะแล้วมีอะไรนะไหนบอกมาหมาหน่อยสิ
กินขนมแล้วก็ข้าวเที่ยงเสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งเค้กมาส่งเลย
นอนดีๆเฮ้ย มีอะไรมาส่งนะ
เค้ก
มีเค้กเหรอ
ใช่
เป็นเค้กรูปอะไรนะ
โต๊ะพู
รูปตัวภูเลยเหรอ
แล้วก็มีรูปรถถัง
มีรูปรถถังติดอยู่ที่โต๊ะพูใช่ไหมครับ
ใช่ให้ทายว่ามีกี่คัน
แล้ว 3 คัน มาหมาเป็นคนทำภาพให้ภูเองนะ ภูหันมาหน่อย
ทำไม
หันมามองกันหน่อย แล้ววันนี้เพื่อนๆเขา ทำอะไรบ้างน่ะ เขาร้องเพลงบ้างไหม
มา
เขายังไงอะ
มาแม่แม่แม่ แม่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  อ่ะอ่ะ
<laughs>
แม่แม่
Happy birthday Happy birthday
แม่ แม่แม่
Happy birthday to ภ
แม่ไม่ใช่แม่แม่
ู
แม่
To มู แล้ววันนี้คุณได้กินเค้กไหมครับ
ตา
พอกินเค้กแล้วเป็นไงมั่ง happy แล้ววันนี้เพื่อนๆเป่าเค้กให้คุณรู้สึก เอ้ย เพื่อนๆร้อง Happy Birthday ให้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
Happy
หืม
Happy
happy ไหมครับ
Happy
แล้วพอตอนเย็นหมาหมาไปรับกลับมา ใช่ไหมครับ จากโรงเรียน
ใช่ ใช
แล้ว
่
คุณไปกินอะไรมา จำได้ไหมวันเนี้ย
พิซโซ เอ้ย พิซซ่า
หืม
พิซซ่า
<coughs> พิซซ่าเหรอ
ในกระเป๋าอะมีขนม
แล้วพิซซ่าเป็นไงบ้างอะชอบไหมอะ
ชอบไม่ใช่พิซซ่าของจริงนะ พิซซ่าเยลลี่ต่างหากเล่า
อ๋อ วันนี้ภูก็ซื้อพิซซ่าเยลลี่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ เข้าใจแล้ว
<laughs>
แล้ววันนี้หมาหมาพาภูไปกินอะไรนะ
พิซซ่า
เราชอบไหม
ชอบ
ชอบอะไรที่สุด
พิซโซ
พิซ
พิซซ่า
ชอบพิซซ่าที่สุดเลย
ใช
โอ้โห
่
แล้วของขวัญที่หมาหมาให้คืออะไรนะ
เค้ก
เค้กกับอะไร
รถถัง
รถถังแล้วอะไรอีก ที่เราไปกินกันน่ะ
พิซซ่า
ชอบอะไรครับ
พิซซ่ากับเค้ก
ชอบไหม อืม แล้วคุณกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
โอ้
ฮะ
โอ
How old are you?
้ I am
I
6.
Yes.
I am 6 years old.
โอเค
Yes old คืออะไร
Years old คือ ขวบหรือปี six ก็คือหก six years old ก็คือหกขวบหรือหกปีนั่นเอง โอเคไหม
6 ปีที่ไหนล่ะ
อืม ตอนนี้ยังให้ใช้หกขวบได้อยู่ เดี๋ยวถ้าโตแล้วก็ต้องเปลี่ยน9ขวบ10อายุ11ปี อย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ แล้วตอนนี้ง่วงนอนหรือยัง
อยากฝันแล้วนะ
ยาย อะไรนะ
รีบปิดคลิปเธออยากฝันแล้วอ่ะ
เฮ้ย อยากฝันเลยเหรอ โอเค งั้นบ๊ายบายกันหน่อย
บายบายก็เพราะว่าผมมีเรื่องฝันเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย
เฮ้ย ช่วยเล่าให้ฟังบ้างได้ไหมอะอยากฟังเรื่องฝันคุณน่ะ ฮะ อยากฟังจัง
คุณก็เล่นเกมสิจะได้เรื่องฝันมา
เอ้ยยังไงอะ
เล่นเกมใน iPad ไง
แล้วยังไงอะ
เอาเกม ไอ้เจ้าเกมคนช่องสแควร์
อืมแล้วมันเข้าไปตามในฝันเลยเหรอ
ไม่ใช่หรอปูดูแล้วปูอยากฝันเลย
อ่ะงั้นบ๊ายบายกันก่อนดีไหม
บายบาย
ขอบคุณวันนี้หรือยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณว่าอะไร
ขอบคุณ ที่ เป็นวันเกิด
อืม ขอบคุณที
ขอบคุณที่
่อะไร
ไม่เลือก
ที่ซื้อเค้กให้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็พาไปกินพิซซ่าใช่ไหมครับ
ใช่ไม่
แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะ
ใช่
ที่เขาช่วยอะไร ช่วยกินเค้กภูด้วยใช่ไหม
ใช่
ช่วยกินเค้กภูแล้วเขาก็ ร้องอะไรด้วย
Happy birthday to you
เขาร้องให้ภูใช่ไหมครับ
Happy birthday
ภู
เอ๊ะร้องไห้ให้ฟูเหรอ
เขาร้องให้ภู
ร้องไห้หรือร้องเพลง
เขาร้อง Happy Birthday ให้ภูใช่ไหมครับ
ใช่
อืม โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายวันนี้คือวันเกิดของปูกับวันเกิดของแม่เหนือ
รู้ได้ไง
วันนี้ได้ยินเหนือคุยกับเพื่อนผู้ชาย
ว่าอะไร
ผู้ชายน่าจะมีโอกาสกับเพื่อนนะ
ได้ยินว่าอะไร
วันนี้เป็นวันเกิดของแม่เขานะ
อืม
Happy birthday to you มันติ้น Happy birthday to you หลง
ชอบตอนคุณยิ้มจังเลย อยากให้คุณยิ้มให้ผมหน่อยไม่อุ่งเลยเหรอ
เทวี อุ่งคืออะไร
อุ๋งอุ๋งอ่ะคุณลืมแล้วเหรอ
อุ่งอุ่งคืออะไร
เอา
อุ่งอุ่งคืออะไร
คุณครับมันใกล้ไปครับ
อุ่งอุ่งคืออะไร
คุณลืมแล้วเหรอ
ลืมแล้ว
Oh my god
อุ่งอุ่งคืออะไร
อุ๋งอุ๋งที่ทำอย่างเงี้ย บายบายนะ
บ๊ายบา ย
I love you นะ
อาบนะ
I love you นะ
อะไร
I love you นะ
อะไรอยู่นะ
ว้า ถามหน่อยวันนี้หัวใจเป็นสีอะไร วันนี้หัวใจนิ่งๆหน่อยนอนอ่ะนอนนิ่งๆเฮ้ย
สีแดง
หัวใจเป็นสีอะไร
สีดำผสมด้วยสีดำ
โอ้ผมเสียใจแน่
สีแดง
สีแดงเลยนะโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเย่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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย